แบบคิวกันขอขอโทษและขอบายบาย อย่าไปคงอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลาย มันบ่ขมคือน้ำเพียต้มมันเองบ่เข้า